ดรคงกระพัน ซี อี โอ ปตท แสดงวิสัยทัศน์บนเวทีระดับโลก Gastech สองพันยี่สิบห้า ตอกย้ำความสำคัญก๊าซธรรมชาติ คู่กับการลดก๊าซเรือนกระจก มุ่งสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน มิลาน อิตาลี เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรคงกระพัน อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท จำกัดมหาชน ร่วมเวทีเสวนาในงาน Gastech สองพันยี่สิบห้า สุดยอดงานประชุมวิชาการและจัดแสดงนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้านพลังงาน โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติเหลว พลังงานไฮโดรเจน เทคโนโลยีภูมิอากาศ และปัญญาประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ณ Fiera Milano เมืองมิลาน สาธารณรัฐอิตาลี ถือเป็นก้าวสำคัญของการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน หรือ Together for Sustainable Thailand Sustainable World บนเวทีระดับโลก แสดงให้เห็นถึงการดำเนินธุรกิจของปตท ที่สอดคล้องกับทิศทางพลังงานโลกในปัจจุบัน
โดยดรคงกระพันเสวนาในหัวข้อ Energy Security Through Transformation: A Vital Force for Progress in a Rapidly Changing World ร่วมกับผู้บริหารบริษัทพลังงานและเทคโนโลยีชั้นนำของโลก ได้แก่มิสเตอร์แจ็คฟูสโก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเชนเยียเอเนจี มิสเตอร์มุตซาเบะอัลคาบี ซี อี โอ Upstream บริษัท เอ ดี เอ็น โอ ซี มิสเตอร์ลอเรนโซ ไซโมเนลลี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเบเกอร์ฮิวส์และมิสเตอร์ทากายุกิ อูเอดะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Inpex
ดรคงกระพันนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับความมั่นคงทางพลังงาน ทั้งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทยว่า ก๊าซธรรมชาติ ถือเป็น Destination Fuel มีบทบาทสำคัญในการรองรับการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคพลังงานสะอาด โดยดำเนินการควบคู่กับการลดก๊าซเรือนกระจก เนื่องจากก๊าซธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงที่มีความเสถียรต่อระบบพลังงาน และเป็นเชื้อเพลิงที่มีความสะอาดกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลอื่น ซึ่งขณะนี้หลายภูมิภาคทั่วโลก ให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น เนื่องจาก แอล เอ็น จี สามารถทำการส่งมอบได้ทั่วโลก ช่วยลดอุปสรรคในการเข้าถึงพลังงาน รวมทั้งมีกลไกการซื้อขายในรูปแบบสัญญาระยะยาว หรือ Long Term Contract และตลาดจร หรือ Spot Market ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและสร้างความมั่นคงทางพลังงานแก่หลายพื้นที่
ทิศทางพลังงานของโลกควรตอบโจทย์มิติพลังงาน สาม ด้าน ได้แก่ ความมั่นคงทางพลังงาน Security ความเป็นธรรมในการเข้าถึงพลังงาน affordability และความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม sustainability ซึ่งความมั่นคงทางพลังงานเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะทิศทางพลังงานของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความต้องการก๊าซธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และการทยอยยกเลิกโรงไฟฟ้าถ่านหิน อย่างไรก็ตามในระยะยาวภูมิภาคนี้ จะมีการใช้พลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นเช่นกัน ทั้งนี้เมื่อประกอบกับการผลิตก๊าซธรรมชาติภายในแต่ละประเทศที่ลดลง คาดว่าอาเซียนจะกลายเป็นผู้นำเข้า แอล เอ็น จี สุทธิภายในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบสอง ซึ่งจากปริมาณการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นทำให้ประเทศต่างๆ ต้องมีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เช่นสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี Receiving Terminal เพิ่มเติม ซึ่งนับเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาตลาดก๊าซธรรมชาติในภูมิภาคนี้ ซึ่งประเทศไทยมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับมาอย่างต่อเนื่อง และสามารถพัฒนาเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคได้ ดรคงกระพันกล่าว
นอกจากนี้ยังกล่าวเสริมว่า จากปัจจัยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานของแต่ละประเทศ ทำให้ผู้เล่นในตลาดสามารถร่วมมือในการจัดหา แอล เอ็น จี เชิงกลยุทธ์ในภูมิภาค ตลอดจนร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องสร้างกลไกราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรม ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย รวมทั้งสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีเพื่อลดการปล่อยคาร์บอน เพื่อให้ก๊าซธรรมชาติเป็นพลังงานที่แข่งขันในระยะยาวได้อย่างยั่งยืน
อนึ่ง งาน Gastech สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สาธารณรัฐอิตาลี ภายใต้ธีม Powering a Sustainable Energy Future เป็นเวทีสำคัญที่รวมตัวบุคคลสำคัญจากภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัทพลังงานชั้นนำ นักลงทุน และนักนวัตกรรม เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดและผลักดันวิถีพลังงานที่ยั่งยืน ท่ามกลางสถานการณ์ความผันผวนด้านภูมิรัฐศาสตร์ และแรงกดดันต่อเป้าหมายการลดคาร์บอนทั่วโลก
ทั้งนี้ในปีหน้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปตทและบริษัทในกลุ่ม มุ่งมั่นในการสนับสนุนโอกาสของประเทศไทย ที่ได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าภาพจัดงาน Gastech สองพันยี่สิบหก ณ ศูนย์การแสดงสินค้าไบเทคบางนา ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมนานาชาติไบเทค กรุงเทพ เพื่อร่วมผลักดันอุตสาหกรรมพลังงานของประเทศในเวทีระดับโลก ด้วยจำนวนผู้เข้าร่วมงานกว่า ห้าหมื่น คน ผู้แสดงสินค้ากว่า หนึ่งพัน ราย และวิทยากรผู้เชี่ยวชาญกว่า หนึ่งพัน ท่านจากทั่วโลก เป็นการร่วมกันสร้างความก้าวหน้าในการพัฒนา ecosystem ด้านพลังงานของไทยที่มั่นคง ยั่งยืน รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต สืบจากข่าว รายงาน